ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก สบายดีท่านผู้ฟังที่ฮักแหมคำนี้ได้ยินบ่อยท่านผู้ฟังก็คงจะจำได้และนำไปพูดได้ด้วยวันนี้เวลานี้นะครับก็พบกับผมเป็นประจำนะครับกับรายการภาษาลาวชุดสบายดีเวียงจันทน์ซึ่งผมก็ได้ให้ความรู้ในเรื่องของภาษาลาวมาหลายตอนผมก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็คงจะยังรอคอยและติดตามรายการภาษาลาวอยู่เหมือนที่ผมรอคอยนะครับผมก็มีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ทุกครั้งผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับอาจารย์พนอธรรมเนียมอินท่านก็มาทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังเป็นประจำขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับอาจารย์พนอท่านได้เลยนะครับ
สบายดีค่ะอาจารย์ชลชาติ
สบายดีอาจารย์พนอ
สบายดีค่ะคุณผู้ฟังที่ฮักแน่
แม่ครับ
ต้องเรียนแบบคุณครูสอนเมื่อสักครู่นี้ต้องรีบทำตาม
แม่นแล้ว ครับผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะเรียนก็มาเรียนกับอาจารย์ชลชาติดีใจดีใจนะคะภาษาลาวเนี่ยยังพูดกันรู้เรื่องตัวหนังสือไม่เหมือนกัน
ผม ไม่เหมือนกันครับ
ค่ะฟังรู้เรื่องแต่พอไปเจอตัวเขียนเอ้าจะอ่านยังไงล่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่หันอากาศกลับหัวซะอย่างนี้
ครับผม
ค่ะก็ต้องเรียนนะคะแล้วยิ่งเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยก็ควรที่จะได้เรียนรู้การถ่ายเทวัฒนธรรมทางด้านภาษาเกิดขึ้นแน่นอนเรียนยอมรับเลยนะคะที่ฉันทุกข์ใจนิดหน่อย
เรื่องอาจารย์
เรื่องเดินไปข้างถนนก็ได้ยินภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับอย่างเช่น
สื่อสารกับเขาไม่ได้ ชาวต่างชาติเยอะขึ้น
อ๋อครับผม
นานาชาติมาก
ครับผม
ไปขึ้นรถเมล์ยิ่งแล้วใหญ่เลยบางทีดิฉันนั่งอยู่บนรถตู้
ครับ
โดยสารกลับบ้าน
ครับผม
คนไทยพูดกันเรารู้เรื่องแต่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปั๊บเขาพูดภาษาที่อุ๊ย
ครับผม เขาพูดอะไรกัน
เขาพูดอะไรกันดิฉันฟังไม่รู้เรื่องจริงๆ
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าเขาพูดสลับระหว่างอังกฤษกับภาษาของเขา
ครับ
เรายังพอเดาได้
ใช่ครับ
นะคะไม่ใช่ระแวงนะคะแต่รู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วแต่เวลาเขาหันมาพูดกับเราเนี่ยเขาพูดภาษาไทยได้
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องหยุดคิดและต้องรีบพัฒนาตนเอง
ใช่ครับผม
นะคะ เราไม่รู้บ้างไม่ดีแล้วค่ะ
ครับผมสมควรที่จะศึกษาไว้นะครับ
ค่ะไม่เก่งไม่เป็นไรนะคะ
ครับผม
ก็พอได้ก็ยังดี
ครับผม
อย่างน้อยมิตรไมตรีเกิดขึ้น
แน่นอน
แน่นอน
สถานีวิทยุศึกษา
วันนี้เราก็ตามอาจารย์ชลชาติไปเรียนภาษาลาวชุดสบายดีเวียงจันทน์กันต่อ
ครับท่านผู้ฟังวันนี้ผมก็ได้เตรียมเรื่องของชื่อเรียกยานพาหนะและก็ชื่อเรียกสีต่างๆในภาษาลาว ถ้าจะพูดถึงยานพาหนะแต่ละประเทศนะครับท่านผู้ฟังก็มียานพาหนะหลากหลายประเภทนะครับอาจารย์ครับแต่ละประเภทนั้นก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ ในประเทศเดียวกันยังเรียกไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ นอกจากนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของสีด้วยนะครับ
ค่ะ
รถสีโน้นรถสีนี้ฉันชอบฉันไม่ชอบ
ค่ะถูกโฉลกหรือไม่ถูกโฉลก
ก็ว่ากันไป ใช่ครับ สิ่งสำคัญไม่ว่าจะใช้ยานพาหนะอะไร อย่าประมาทนะครับ
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนครับ
เอาละค่ะ เราจะเริ่มรู้จักยานพาหนะภาษาลาวกัน
เรามาดูนะครับว่า ชื่อเรียกยานพาหนะในภาษาลาวนั้นเขามีชื่อเรียกว่าอย่างไรบ้างจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างจากภาษาไทยอย่างไรบ้าง คำแรกนะครับคำว่า รถถีบ รถถีบหมายถึง รถจักรยาน นะครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่ามันต้องถีบ
ใช่ครับ
ปั่น
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับ ภาษาไทยนั้นนะครับ คำหนึ่งอาจจะเป็นกริยาหรือคำหนึ่งอาจจะเป็นนามก็ได้แต่ก็ยังสงสัยนะครับจักรยานหรือว่ารถถีบในภาษาลาวเนี่ย เวลาใช้นะครับก็ใช้เหมือนกัน แต่ทำไมเรียกว่าจักรยานนะครับ
<laughs>
สงสัยจริงๆครับ
ยานก็ยานพาหนะไงคะ มันอาจจะต้องสมัยก่อนนี้เขาไม่ได้มีจักรยานซะหน่อย
อ๋อ
เขาเริ่มมาจากเกวียนไม่ใช่เหรอคะ
ครับผม ใช่ครับอาจารย์
ตอนหลังนี่มันมีเครื่องจักรมั้งคะ ถึงจะเครื่องจักรเนี่ยใช้ปั่นใช้ถีบเอา
ครับ ครับผม
ไม่ต้องหยอดน้ำมันก็จริง
ครับผม
ก็เลยน่าจะเดาๆเอาว่ามาจากแบบนี้
อ๋อ ครับผมโอเคครับเข้าใจแล้วครับ
<laughs> ยานพาหนะ
ครับผม
ที่มีเครื่องจักรเข้ามา
ครับผม
สมัยก่อนเกวียนเอาไม้ทั้งดุ้นมาสลักสลา
ครับผม ครับผม
ค่ะ เดานะคะ อันนี้ไม่ใช่คำตอบที่แน่นอน
<laughs> ครับผมเอามาดูคำถัดไปนะครับ รถจักร รถจักรก็หมายถึงรถจักรยานยนต์
อันนี้ต้องมีเครื่องนะปุ้นปุ้น
ใช่ครับผม
ก็เลยมีคำว่ายนต์เข้ามา
ครับผม
<laughs> เอาบาลีสันสกฤตมาช่วย
ครับ
ค่ะ
คำถัดไป รถใหญ่ รถใหญ่หมายถึงรถยนต์ส่วนจะเป็นรถ
ปิกอัพ
ปิกอัพรถเก๋ง
บรรทุก แล้วแต่
แล้วแต่นะครับคำถัดไปนะครับ
ค่ะ
รถตู้ รถตู้หมายถึงรถตู้นะครับ
เหมือนกัน ค่ะ
รถโฮงเฮียน รถโฮงเฮียนหมายถึงรถโรงเรียนนะครับ นี่ก็คงจะเอาไว้รับส่งนักเรียนนะครับ
ค่ะให้สังเกตเป็นชัดๆ จะได้ปลอดภัยกับเด็กๆ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ดูคำถัดไปครับท่านผู้ฟัง รถแท็กซี่ รถแท็กซี่หมายถึงรถแท็กซี่นะครับ รถสามล้อ รถสามล้อ หรือ รถตุกตุก
ก็คือรถสามล้อนั่นเองเมืองไทยก็เรียกสองอย่างค่ะ
ครับผม ครับ
สามล้อก็ได้เพราะมันมีสามล้อ
ครับ
ตุ๊กตุ๊กนี่ก็ไปเรียกตามเสียง
ครับ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ครับ ประเทศลาวก็ยังมีเรียกอีกคำหนึ่งก็คือสกายแล็บนะครับ
ประเทศไทยก็มีแถวอุดรธานีค่ะ
อ๋อ ครับผม
คือสกายแล็บเนี่ยไม่ได้เป็นคำแปลของรถชนิดนี้แต่เขาตั้งชื่อเป็นชื่อเฉพาะ
ครับผม ครับผม
บุคลิกของเจ้าสกายแล็บเนี่ยก็คือรถตั๊กแตนชะเง้อคอค่ะ
ครับผม <laughs> โดยประมาณนั้นนะครับ
เหมือนตั๊กแตนต่อยมวยอะค่ะต้องนั่งไปแล้วก็แบบยึดมากชะเง้อกลางสองมือ
นะฮะ ครับผม คำถัดไปนะครับ รถประจำทาง รถประจำทางก็หมายถึงรถประจำทางนั่นเองนะครับ
ค่ะ
คำถัดไปนะครับ รถบรรทุก รถบรรทุกก็หมายถึงรถบรรทุกนั่นเองนะครับ
แต่ว่าภาษาลาวไม่มีรอหันใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ก็เขียนตรงตัวเลย
ใช่ครับผม คำถัดไป รถไถนา รถไถนาก็หมายถึงรถไถในประเทศไทยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
รถไฟ รถไฟก็หมายถึงรถไฟนะครับ
ค่ะ
เครื่องบิน เครื่องบิน หรือยนต์ ยนต์ก็หมายถึงเครื่องบินในภาษาไทยนั่นเองนะครับ
ยนต์เฉยๆไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับผม
อ๋อคุณผู้ฟังคะยนต์ของภาษาลาวเนี่ยเขียนยอโอนอยนต์
ใช่ครับผม
แต่ไม่ต้องใส่สระโอก็คือ ลดรูปไป
ครับผม
ไม่มีอะไรการันเลยนะคะ
ครับผมแต่ภาษาลาวนั้นจะมีไม้กงให้เห็นรูปอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะไม้กงคือ ไม้หันอากาศหัวคว่ำ
ใช่ครับผม
ค่ะ
นั่นคือรูปร่างของไม้กงนะครับ
ค่ะ
เครื่องบินนั้นเป็นชื่อเรียกในภาษาไทยนะครับ ภาษาลาวนั้นจะไม่มีรอเรือควบกล้ำ
เครื่อง
เป็นเครื่องบิน
ค่ะ
คำว่ายนต์ในภาษาลาวนั้นเป็นคำพูดพื้นบ้านเป็นคำพูดทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะถามว่า เมื่อนี่เดินทางจังใดมา ก็คือวันนี้เดินทางมายังไง
อ๋อค่ะ
ครับผม ถ้านั่งเครื่องบินมาก็จะบอกว่านั่งยนต์มา
นั่งยนต์มา
ครับ หรือขี่ยนต์มา
ขี่เลยนะคะ
ครับผม
โอ้โหไปได้เหรอคะ
ครับผม
<laughs>
คือ ไม่ว่าจะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์รถยนต์เครื่องบินในภาษาลาวนะครับเขาจะใช้คำว่าขี่
ค่ะ
ครับ คำถัดไป เฮือ เฮือก็หมายถึงเรือในภาษาไทยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ก็หมายถึงเฮลิคอปเตอร์ในภาษาไทยนั่นเอง คำถัดไปนะครับ เกียน เกียนก็หมายถึงเกวียนในภาษาไทยนั่นเองนะครับ
ค่ะแหมดิฉันนึกว่าอาจารย์ชลชาติจะไม่พูดถึง ยานพาหนะ
ชนิดนี้ใช่ไหมครับ
ชนิดนี้เสียแล้ว
ไม่พูดไม่ได้ครับ
แหมเอาไว้สปิดท้ายเชียว
ครับผม
ค่ะเกวียนนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นคนไทยก็ยังมีคนเรียกเกียนอยู่ แต่ว่าต้องเป็นคนโบมากๆโบราณ
ครับผม ครับผม อ๋อครับผม
นะคะออกเสียงว่าเกียนดิฉันเคยได้ยินค่ะ
ครับ เพราะว่าในประเทศลาวบางพื้นที่ก็ยังมีใช้อยู่นะครับ
ค่ะ
คำว่า เกวียนในภาษาไทยนั้นนะครับภาษาลาวก็คือเกียนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ลากจูงยานพาหนะนี้ไปก็คือใช้วัวเป็นคู่ซ้ายตัวขวาตัวก็อาศัยลากไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีหลังคาคุ้มๆไหมคะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ใช่ครับผมแล้วแต่ความสะดวกนะครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็คือชื่อเรียกยานพาหนะในภาษาลาวนั่นเองนะครับ จะแตกต่างหรือเหมือนคำไหนนั้นท่านผู้ฟังก็คงจะได้รับรู้ไปแล้วนะครับ
แล้วก็นำไปเปรียบเทียบด้วยนะคะ
ครับผม
ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเพียงแต่ว่าคุณผู้ฟังจะได้จำแม่นขึ้นเท่านั้นแหละค่ะ
ใช่ครับผม
สถานีวิทยุศึกษา
มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับชื่อเรียกสีที่ผมได้จัดนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้นะครับ ชื่อเรียกสีในภาษาลาวนั้นนะครับผมจะเริ่มจากคำแรกก็คือคำว่า สีขาว สีขาวก็คือสีขาวในภาษาไทย สีดำ สีดำก็คือสีดำนั่นเองนะครับเสียงจะหนักกว่า สีแดง สีแดงก็หมายถึงสีแดง สีเขียว สีเขียวก็คือสีเขียว สีเหลือง สีเหลืองก็คือสีเหลืองนะครับ สีส้ม สีส้มก็คือสีส้ม สีฟ้า สีฟ้าก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็คือสีน้ำตาล สีเทา สีเทาก็คือสีเทานะครับ สีม่วง สีม่วงก็คือสีม่วง และ สีสุดท้ายก็คือคำว่า สีบัว สีบัวก็คือสีชมพูนั่นเองนะครับแหมตบท้ายสว่านเลยนะครับ
นี่คือสีที่แตกต่างนะคะ
ครับผม
ความจริงดอกบัวมีตั้งหลายสีแต่คนจะเข้าใจคำว่าสีบัว
ครับผม
ในภาษาไทยจะมีคำว่าสีกลีบบัว
ครับผม
ก็คือสีชมพูถึงชมพูอมม่วงอ่อนๆเราจะเรียกว่าสีกลีบบัว
ครับผม อ๋อ ครับผม
ค่ะ
พูดถึงสีนะครับ ภาษาไทยนั้นช่างเข้าใจเปรียบเทียบตามสีสันของธรรมชาตินะครับ
ถูกไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
ครับผม
แค่สีเขียวเนี่ยค่ะ อาจารย์ชลชาติที่ลาวมีเขียวเดียวใช่ไหมคะ
ก็จะมีเขียวเข้ม แล้วก็เขียวใบตองอ่อน ครับผม
กำลังจะบอกว่าคนไทยนะคะ จะมีตั้งแต่เขียวตองอ่อน
ครับผม
เขียวก้านมะลิ นึกตามไปเลย
ครับผม
เขียวตองอ่อนก็คือใบตองอ่อนๆ
ใช่ครับ
เขียวก้านมะลิก็คือเขียวก้านดอกมะลิ
ครับ
เขียวมะนาว
ครับ
เขียวโศก
ครับ
เขียวมรกต
ครับ
เขียวไข่กา
โอ้โห หลากหลายนะครับ
อันนี้จุดจุดจุดยังมีอีกเยอะ
ครับผม
แล้วถ้าจำแนกตามสีอื่นๆอีก โอ้โห ละเอียดมาก
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ฟัง ถ้าจะพูดถึงสีนะครับ ความหลากหลายของสีนั้นก็มีมากมายหลากหลายนะครับ แต่วันนี้ที่ผมได้นำมาฝากก็จะเป็นสีหลักๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับภาษาลาวนั้น ก็มีชื่อเรียกดังที่ผมได้บอกท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอเป็นประโยคตัวอย่างนะ ดิฉันเดาได้เลยแหละ ว่าอาจารย์ชลชาติต้องเอาศัพท์สองกลุ่ม
ครับผมแน่นอนครับ
มารวมกัน
แน่นอนครับผม เพื่อจะได้บอกได้ถูกว่าสิ่งเนี้ยหรือคำนามคำเนี้ยที่เราชอบนั่นน่ะเป็นสีอะไร
ค่ะ ยกตัวอย่างได้หลากหลายกว้างขวางขึ้น คุณฟังพร้อมจดไหมคะ ถ้าพร้อมจดนะคะ เรามาเตรียมฟังตัวอย่างประโยคเรื่องของกลุ่มยานพาหนะและสีกันค่ะ
ครับผม
สถานีวิทยุศึกษา
ผมจะเริ่มจากประโยคแรกนะครับ ค่อยมีรถถีบสีขาว ค่อยมีรถถีบสีขาวนะครับ ก็หมายถึงผมมีรถจักรยานยนต์สีขาวนั่นเองนะครับ เป็นการเจาะจงนะครับว่ารถถีบหรือรถจักรยานที่เรามีเนี่ยเป็นสีขาวนะ ไม่ใช่สีอื่น แต่ถ้าท่านผู้ฟังมีสีอะไรนั้น
ค่ะ
ต้องการบอก ต้องการถาม ต้องการปฏิเสธ ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้ตามความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป ค่อยมีรถจักรสีดำ2คัน ค่อยมีรถจักรสีดำ2คันนะครับ ก็หมายถึงผมมีรถจักรยานยนต์สีดำ2คันนะครับ ประโยคถัดไป ค่อยมักรถใหญ่สีแดง ค่อยมักรถใหญ่สีแดง ก็หมายถึงผมชอบรถยนต์สีแดงนั่นเองนะครับ สีอื่นก็ไม่เอานะครับ
<laughs>
ถัดไปนะครับ ข้อยบ่มักรถตู้สีเขียว ข้อยบ่มักรถตู้สีเขียวนะครับ ก็หมายถึงผมไม่ชอบรถตู้สีเขียวนั่นเองนะครับ ถัดไป โฮงเฮียนของพวกข้อยเป็นสีเหลือง โฮงเฮียนของพวกข้อยเป็นสีเหลืองนะครับ ก็หมายถึงโรงเรียนของพวกผมเป็นสีเหลืองนะครับ
จริงไหมคะ
บางโรงก็เป็น
เหรอคะ
บางโรงก็สีอื่นนะครับ
อืมค่ะ
ประโยคถัดไป ข้อยขับรถแท็กซี่สีส้ม ข้อยขับรถแท็กซี่สีส้มนะครับ ก็หมายถึงผมขับรถแท็กซี่สีส้มนะครับ ประโยคถัดไป ข้อยขับรถสามล้อสีฟ้า ข้อยขับรถสามล้อสีฟ้า ก็หมายถึงผมขับรถสามล้อสีฟ้านะครับ ประโยคถัดไป ข้อยขี่รถประจำทางสีน้ำตาล ข้อยขี่รถประจำทางสีน้ำตาลนะครับ ก็หมายถึงผมขี่รถประจำทางสีน้ำตาล หรือนิยมพูดกันว่าผมนั่งรถประจำทางสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาไทยยังใช้ได้อีกประโยคนึง
ว่า
ผมโดยสารรถประจำทางสีน้ำตาล
ครับผม
ใช่ไหมคะ ความหมายอย่างนี้ใช้ได้
ใช้ได้ครับผม
ขี่นี่ไม่ได้แปลว่าต้องไปขับเอง
ครับผม
คือมาด้วย โดยสารมา
ใช่โดยสารด้วย
นั่งรถมา
นะครับ ครับผม
ค่ะ คุณผู้ฟังต้องไม่ค่อยเขวนะคะ ดิฉันฟังตอนแรกยังคิดว่าอาจารย์ชลชาติแซวเราซะอีก
ครับผม
ค่ะ เขาใช้กันจริงๆนะคะ เพราะอาจารย์ชลชาติยืนยันว่าไปดูที่ใบขับขี่สิ
ครับผม ครับผม
มันมีทั้งขับและขี่
ใช่ครับผม
แต่ไม่ได้ทำหน้าที่ทุกอย่างก็ได้
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
ครับ ถัดไปนะครับ รถบรรทุกของข้อยเป็นสีเทา รถบรรทุกของข้อยเป็นสีเทา ก็หมายถึงรถบรรทุกของผมเป็นสีเทานั่นเองนะครับ ถัดไป ข้อยบ่มักรถไฟสีม่วง ข้อยบ่มักรถไฟสีม่วง ก็หมายถึงผมไม่ชอบรถไฟสีม่วง ประโยคถัดไปนะครับ ข้อยขี่เครื่องบินสีบัว ข้อยขี่เครื่องบินสีบัว ก็หมายถึงผมขี่เครื่องบินสีชมพูนะครับ หรือผมโดยสารเครื่องบินสีชมพูใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ประโยคถัดไป ข้อยขายรถไถนาสีแดงกับสีเหลือง ข้อยขายรถไถนาสีแดงกับสีเหลือง ก็หมายถึงผมขายรถไถสีแดงกับสีเหลืองนั่นเอง
ค่ะ รถไถเรารู้จักกันนะคะ
ครับ ครับ และประโยคสุดท้ายนะครับ ข้อยซื้อเฮือสีฟ้ากับสีบัว ข้อยซื้อเฮือสีฟ้ากับสีบัว ก็หมายถึงผมซื้อเรือสีฟ้ากับสีชมพูนั่นเองนะครับ
ค่ะ แหม ช่างสีหวานซะเหลือเกินนะคะ
ครับผม นี่เป็นประโยคตัวอย่างนะครับที่ผมได้นำมาฝากมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผม จะเอามาฝากหรือจะบอกว่าเป็นคำเตือนแกมเรื่องขำขันก็ได้ผมจำคำพระมาท่านบอกว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับท่านบอกว่าเสียงมันก็คือตาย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 นะครับ ส่วนไอ้เรื่องเสียงรถ10ล้อก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวจะมึงนะครับ <laughs> แล้วถ้าเราประมาทนะครับก็จะมีเสียงคำว่าใต้แหน่ใต้แหน่ใต้แหน่นะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ
ค่ะ
ใช้ยานพาหนะอะไรก็ดีนะครับควรที่จะระมัดระวัง
เพราะว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย
ความตายใช่ครับ
ค่ะสาธุ
ครับผม นี่ก็คือผมจำคำพระได้แล้วก็เอามาฝากเตือนท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ฟังเท่าที่ผมได้ให้ความรู้กับท่านผู้ฟังมานะครับไม่ว่าจะเป็น คำศัพท์ที่เรียกชื่อ ของยานพาหนะนะครับเป็นภาษาลาวแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็เรื่องของสีต่างๆที่ผมได้นำมาฝาก ก็คิดว่าท่านผู้ฟังคงจะ เห็นความแตกต่างระหว่างภาษาและความเหมือนว่าภาษาไทยกับภาษาลาวนั้นมีความแตกต่างและมีความเหมือนกันมากนะครับต้องสังเกตให้ดีนะครับจะได้จำไปใช้ได้ไม่สับสนนะครับ บางครั้งเราอาจจะคิดว่าภาษาลาวนั้นง่ายไม่ต้องเรียนก็ได้ผมเคยเป็นนักเรียนนักศึกษามาก่อนอะไรที่มันมีความเหมือนคล้ายคลึงกันเราจะเลือกคำตอบที่ถูกต้องนั้นค่อนข้างยากนะครับ
อ๋อเพราะว่างงว่าเอ๊ะไหนลาวไหนไทยใช่ไหมคะอ๋อเข้าใจค่ะ
ใช่ครับแต่อะไรคำไหนที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเราจะสังเกตได้ง่าย
ค่ะ
และก็ตัดสินใจได้เลยว่า เนี่ยถูกต้องไอ้คำเนี้ยผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็อาศัยศึกษาบ่อยๆฟังบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งเองรวมทั้งประโยคตัวอย่างที่ผมได้นำมาฝากนั้นก็จะมีทั้งประโยคบอกเล่าก็จะมี ประโยคปฏิเสธอยู่ด้วยนะครับส่วนเรื่องประโยคคำถาม นั้นท่านผู้ฟังก็สามารถเอาไปปรับปรุง เปลี่ยนได้ตามความเป็นจริงนะครับอย่างเช่นจะถามว่า เจ้ามีรถถีบสีขาวบอก็เพียงแต่ว่าเติมคำว่าบอหลังท้ายประโยคก็จะเป็นประโยคคำถามไปทันทีนะครับ
ค่ะโครงสร้างของประโยคก็จะบอก
ครับผม
ด้วยคำศัพท์ที่แสดงความบอกเล่าถามหรือปฏิเสธอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับนี่ก็คือเรื่องของโครงสร้างประโยค ระหว่างภาษาไทยกับภาษาลาวนั้นก็จะใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มีประโยคไหนหรือคำไหนที่อาจารย์พนอสงสัยบ้างไหมจะได้เฉลยไปพร้อมๆกับท่านผู้ฟังเลยนะครับ
ประโยคไม่สงสัยเพราะว่าที่โดดเด่นมากก็คือขี่เครื่องบิน
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราคงจะมาช่วยคุณผู้ฟังทบทวนคำศัพท์
ครับผม
จดไม่ทันจะได้จดเสียตอนนี้
ครับผม
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำอ่านนะคะคำอ่านในภาษาลาวเนี่ยก็จดตามที่คุณผู้ฟังเข้าใจ
ครับผม
นะคะแล้วเขียนตามที่คุณผู้ฟังจะไปฝึกออกเสียงได้ถูกต้อง
ครับผม
เทียบกับภาษาไทยที่ถูกต้องเอาไว้นะคะ
ครับผม
จะเขียนไม่ถูกตามอักขระเสียงของลาวไม่เป็นไร
ครับผม
ค่ะง่ายที่สุดภาษาลาวใช้ลอลิงหมด
ใช่ครับ
ยกเว้นฝรั่งเศสหรือคำที่มีรอเรือ
ใช่แล้วครับผมเอาละครับท่านผู้ฟังผมจะมาสรุปคำศัพท์เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าจดบันทึกไม่ทันก็จะได้เตรียมรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
คำแรกนะครับก็คือคำว่า รถถีบ รถถีบหมายถึง
รถจักรยานค่ะ
ครับ รถจักร รถจักร
รถจักรยานยนต์ค่ะ
ครับ รถใหญ่ รถใหญ่
รถยนต์ค่ะ
รถตู้ รถตู้
รถตู้อันนี้ชัดเจน
ครับ รถโฮงเฮียน รถโฮงเฮียน
ก็คือรถโรงเรียนค่ะ
รถแท็กซี่ รถแท็กซี่
รถแท็กซี่ค่ะ
รถสามล้อ รถสามล้อ
รถสามล้อหรือว่าที่เราเรียกตุ๊กๆนั่นแหละนะคะ
ครับ รถประจำทาง รถประจำทาง
รถประจำทาง
รถบรรทุก รถบรรทุก
รถบรรทุก
ครับผมที่ผมเอารถ ชนิดนี้มาฝากท่านผู้ฟังนะครับเผื่อว่าท่านผู้ฟังมีโอกาสได้ รับตำรานะครับ จาก ทางสถานี ก็จะได้สังเกตเห็นความแตกต่างว่ารถบรรทุกภาษาลาวเขียนแบบหนึ่ง
บอไม่หันอากาศนอบัน
ครับส่วนภาษาไทยนั้น
ค่ะ เป็นรอหันค่ะบอรอรอสองตัวค่ะ
ครับผม คำถัดไป รถไฟ รถไฟ
ก็คือรถไฟ
ครับผม เครื่องบิน เครื่องบินหรือยนต์ยนต์
ก็คือเครื่องบินนะคะ
ครับผม เฮือ เฮือ
เรือค่ะ
ครับ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ครับเกียนเกียน
เกวียนค่ะ
ครับ มาดูอีกกลุ่มคำหนึ่งซึ่งเป็นชื่อเรียกของสี ทบทวนอีกครั้ง สีขาว สีขาว
สีขาวค่ะ
สีดำ สีดำ
สีดำ
สีแดง สีแดง
สีแดง
สีเขียว สีเขียว
สีเขียว
สีเหลือง สีเหลือง
สีเหลือง
สีส้ม สีส้ม
สีส้ม
สีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้า
สีน้ำตาล สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ครับ สีน้ำตาลนั่นนะครับท่านผู้ฟังเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ ภาษาลาวจะเรียกว่า สีตับหมู
สีตับหมูก็คือสีตับหมู
ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับ คำถัดไป สีเทา สีเทา
ก็คือสีเทา
ครับผม สีม่วง สีม่วง
สีม่วงค่ะ
ครับ และคำสุดท้าย สีบัว สีบัว
สีชมพูค่ะ
ครับผม เอาละครับท่านผู้ฟังนี่ก็คือเป็นการทบทวนคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะไม่งงและไม่สับสนนะครับ ในเรื่องของภาษาลาวกับภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้พูดเป็นภาษาลาว และก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับ โดยลูกศิษย์ของผมเองนะครับ
ค่ะ ลูกศิษย์ที่อยู่ทางบ้านก็คงจะทำได้อย่างนี้นะคะ
ครับผมก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ฟังมาถึงตรงนี้แม่เสียดายเวลาของทางรายการก็หมดนะครับ ผมอาจารย์ชลชาติภูวงศาและ
ดิฉันพนอธรรมเนียมอินค่ะ
ครับต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า
สบายดี
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ